คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญ Altcoin ที่น่าจับตามองแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจที่จะเป็น Altcoin Gem หรือเปล่านะครับผมอันนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมมาแบ่งปันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะรวมถึงปิดท้ายด้วยข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญชิบะด้วยนะครับว่าอาจนะอาจ กำลังที่จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับโอเคก่อนที่ไปดูการรบกวนนิดนึงเนาะกดไลค์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นข้อมูลที่บ่งบอกแล้วเนาะถ้าเราเปรียบเทียบราคา Bitcoin นะครับผมตอนปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนี้เมื่อตอนปีก่อนๆหน้านี้นั่นเองนะครับประมาณแบบไหนนะครับผมอันนี้ถือว่าน่าจับตามองมากๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาจะค่อนข้างที่จะเติบโตพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าราคานี้อาจที่จะไม่ได้เป็นไปตามข้อมูลย้อนหลังกลับไปก็ได้หรือว่าราคา Bitcoin ในขณะนี้อาจที่จะไม่ได้เหมือน สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณ เจสซี่เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นไปตามแบบนี้เนาะราคา Bitcoin เนี่ยมันก็ควรที่จะไปอยู่ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน ในเดือนนี้วันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับหรือว่าประมาณสัก หนึ่งแสน ในเอ่อ Thanksgiving นั่นเองหรือว่าประมาณสักปลายเดือน ยี่สิบห้า ประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็ คิดว่าแฟนๆ Bitcoin น่าจะชื่นชอบชาร์ตชาร์ตนี้กันนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ในเรื่องของตัว เอ่อ liquid เนาะหรือว่าสภาพคล่องของ Bitcoin ในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่าในเรื่องของชาร์ตนี้นะครับชาร์ตสีส้มๆตรงนี้เนาะหมายถึงว่าสภาพความ คล่องของ Bitcoin เนี่ยในณขณะนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูมันจะตกต่ำลงอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะซึ่งเทรนด์นะครับปกติแล้วมันจะเพิ่มขึ้นหมายถึงสภาพคล่องของ Bitcoin เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเลยนะครับผมตั้งแต่โอ้โหแรกๆเลยนะครับผมเห็นไหมถ้าเราสังเกตดูตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนาะแต่นะครับผมมันเพิ่งที่จะมาเปลี่ยนเทรนด์สักช่วงประมาณ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั่นเองอันนั้นคือนิ่งๆทรงๆและตอนนี้มันก็จะเป็นเทรนด์ขาลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองเนาะในเรื่องของตัว Liquid Supply นะครับอันนี้ผมก็คิดว่าน่าที่จะส่งผลให้อนาคตถ้าเราเข้าไปดูของคุณลากเดวิดเนาะเขาบอกว่าโอเคคนในโลกเนี่ยมีอยู่แปด billion นะฮะแปด billion แล้วก็มีประมาณห้าสิบหกล้านคนที่เป็น millionaire เนาะหรือว่าถ้าทาง เจ พี Morgan ก็บอกว่าบอกว่าประมาณสักสี่สิบกว่าล้านคนที่เป็น millionaire นะครับใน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 โลกนี้นะ ซึ่ง เพื่อนๆคิดดูฮะมีคน แปดพัน ล้านคนแล้วก็ห้าสิบหกล้านคนที่เป็นเศรษฐีแบบหลักล้านนะเนาะ แต่ Bitcoin มีอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะซึ่งยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย Bitcoin ที่หายไปที่คนถือกระเป๋าแล้วก็ลืม seed หรือว่าเสียชีวิตไปเนี่ยก็สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าแบบนั้นนะเนาะเหลือแค่ประมาณจริงๆสัก สิบแปด สิบเก้า ล้านเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมถือว่าอนาคตถ้าทุกคนมองว่าดีราคา Bitcoin ก็น่าจะไปไกลแล้วแล้วก็ถ้าถึงเวลาที่ทุกคนหลายหรือว่าคนส่วนใหญ่มองว่าดีเนี่ยราคา อ่ามันอาจที่จะไม่ได้เป็นโอกาสสำหรับเราก็ได้แล้ว เพราะว่าสิ่งไหนที่หลายคนมองว่าดีมันก็คง ไม่ได้เป็นโอกาสอีกต่อไปนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของทาง ซี อี โอ Skybridge กันบ้างนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับผม Squawk Box เนาะก็ได้มาบอกนะครับผมว่า Bitcoin เนี่ยจะไปแตะ ห้าแสน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะ เหมือนที่คุณเคที่วูดได้ออกมาบอกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็พิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันเองละกันนะครับ
If Cathie Wood is correct, you have a billion wallets at the end of two thousand twenty-four into the middle of two thousand twenty-five. These coins will easily trade at a half a million dollars a coin.
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าที่คุณลาดิวิทบอกนะครับผมว่ามีกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม Public Company เนาะแล้วก็มีเงินเป็น Trillion of Cash นะครับผมสำหรับกองทุนบำนาญอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาในโลก Bitcoin เลยเนาะแต่ถ้าหลั่งไหลมาเนี่ย ก็ว่ากันไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะ ตอนนี้ Micro เอ่อ MicroStrategy นะครับผมถือยังหนักเนาะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Bitcoin นั่นเองนะครับ Tesla ถืออยู่ สี่หมื่นสองพัน Galaxy Digital ถืออยู่หนึ่งหมื่นหกพัน Bitcoin นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น frontier แรกๆละกันเนาะที่ได้เริ่มที่จะเป็นบริษัทที่เข้ามาถือ Bitcoin แล้วก็อนาคต ผมคิดว่าหลายคนก็อาจที่จะทำตามบริษัทต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าที่จะเอา Bitcoin ไปเก็บไว้ใน balance sheet นะ อันนี้ต้อง รอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแบบสำรวจสำหรับชาวอเมริกาสักนิดหนึ่งเนาะจะได้พอเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ เอ่อคนอเมริกาเนี่ยรู้แล้วกันรู้สำหรับเรื่องของคริปโตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่าแบบสำรวจของเขาเนาะสำหรับชาวอเมริกานะครับผมเขาได้บอกนะว่าคนประมาณสัก เอ่อ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือประมาณว่าเคยได้ยินอ่าประมาณว่าเคยได้ยินสำหรับเรื่องของ cryptocurrency นั่นเองนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกว่าเคยได้ยินเยอะเออประมาณว่าเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็มีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะที่ได้เคยลงทุนไปนะครับผมซึ่งใน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าคนที่ลงทุนจริงๆจังเนี่ยอาจที่จะมีไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนอเมริกาที่ลงทุนถ้าเราสังเกตดูเทรนด์กระแสเทรนด์ส่วนใหญ่ที่ที่คนเข้าไปซื้อเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างฮอตฮิตรุนแรงเหรียญ มีมอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เป็นเรื่องปกติที่คนที่เข้ามาในช่วงแรกๆอาจที่จะเข้ามาจากความเร็วแรงของตลาดคริปโตเหรียญมีมอะไรต่างๆอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะแต่ก็คิดว่าอนาคตคนที่เริ่มที่จะเข้ามาในโลกคริปโตผ่านทางมีมอะไรต่างๆอาจที่จะมาเริ่มให้ความสำคัญแล้วกันแล้วก็ศึกษาโลกของคริปโตแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไม่รู้สิไปตัวอื่นอะไรแบบนี้อันนี้ก็ว่ากันไปลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราดูแบบนี้ถือว่ายังมีคนที่แบบลงทุนจริงๆไม่ได้เยอะเลยนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงเราลองคอมเมนต์ พูดคุยบอกกันมาก็ได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับ altcoin ที่น่าจับตามองแล้วกันนะครับก็คือ แว็ก นั่นเองซึ่งหลายคนคิดว่าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะว่า โอเคแหละอาจจะรู้จักในเรื่องเกี่ยวกับเกม ส่วนหนึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วแหละเพราะว่าคนที่กระแส GameFi ตอนนี้หรือว่าเกมที่กำลังดังๆตอนนี้ก็ Alien World ไม่ใช่ Farmer World ใช่ปะที่ผมเห็นเลื่อยอะเลื่อยตัดไม้แปดแสนนะครับ แล้วก็รถขนทองเป็นล้านล้านอะเห็นมีคนเอารถ รถเบนซ์มาเออเฮ้ยเอารถเบนซ์มาแลกกับรถขนทองนะครับผมในในเกม Farmer World มั้งถ้าผมคือผมเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Farmer World Thailand ด้วยนะ ก็โอ้โห ตลาดคึกคักมากๆนะครับ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรอะไรเนาะถ้าเราเข้าไปดู volume trade นะฮะ volume sale เนาะ WAX นะครับรองแค่ Ethereum นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงด้วยนะสำหรับ WAX นะครับผมส่วนใหญ่ไปพูดถึง Solana แล้วก็ผมพูดถึง Flow ค่อนข้างบ่อยนะ ขนาด Flow ถ้าผมพูดถึงบ่อยนะ มียอด volume trade แค่จะแสนเหรียญเองอะนะครับผมอันนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ Solana Solana หนึ่งล้านเจ็ดนะฮะ แต่ WAX ดูสิครับ WAX นี่ต่างกับ Solana เยอะต่างกับ Flow เนี่ยหลายเท่าเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบ Polygon อะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห ก็คือเอาง่ายๆ WAX อยู่อันดับสามนะครับผม รุ่นใหญ่อยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็ ก็เอ่ออยากที่จะให้เข้าไปศึกษาสำหรับโลกของ WAX หรือว่าเหรียญ WAX เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่า WAX เนี่ยอันนี้ อันนี้เก่านิดนึงนะวันที่แปดนะครับ แต่ผมคิดว่าก็ ก็เป็นข้อมูลที่ยังใช้ได้ที่จะได้เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ WAX เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เขาก็บอกว่า WAX นะครับผมถือว่าเป็น most active blockchain in the world โอ้หรือว่ามีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการใช้ทำ transaction ต่างๆ เยอะที่สุดในโลกเลยนะครับ เออ WAX นะเอออันนี้น่าจับตามากนะครับ แล้วก็ โอเคแหละมันอาจที่จะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับ DeFi เนาะคือเขาจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับเกม แต่ถ้าเราดูออกเนี่ยยังไงแล้ว เออเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับ มันเป็นมันใหญ่กว่า DeFi ผมสำหรับส่วนตัวผมนะ แล้วก็หลายคนมองนะมันมันเป็นตลาดที่มันใหญ่มากๆนะครับ <laughs> สำหรับเกมนะ อันนี้ก็เนี่ยถ้าเราดูอันนี้เกมทั้งหมดนะในในเว็บ DApp Radar นะครับผมจะสังเกตว่าอันดับแรกเลยนะก็คือเอ่อ Spinderland นะอันนี้ขออภัยฮะหน้าจอผมมันค้างๆ โอเค Spinderland นะครับผมก็คืออยู่อันดับ หนึ่ง นะครับผมก็จะมีบล็อกเชน Hive แล้วก็ WAX ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าอันดับ สอง คืออะไรฮะ WAX นะครับผมอันดับ สาม คืออะไรฮะ CryptoMine นะครับผมซึ่งถ้าเราดู WAX อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ ห้า เป็น WAX หมดเลยนะฮะ เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่ารุ่นใหญ่นะสำหรับ WAX นะครับ ก็อยากที่จะให้เข้าไปจับตามองเนาะต่อมานะครับล่าสุดนะครับผม Toy Company นะหรือว่าบริษัทเกี่ยวกับพวกของเด็กเล่นอะไรต่างๆนะครับยักษ์ใหญ่ ผมก็จะว่าแบบนั้นนะก็คือ Hasbro นะครับแล้วก็ Funko แล้วก็ Mattel นั่นเองนะครับผมมา WAX แล้วหรือว่ามันเป็น partner กับ WAX ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่ง Hasbro ก็น่าที่จะผมคิดว่าอันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะว่าทำอะไรแต่ผมคิดว่าตลาดตลาดของเด็กๆ ของเล่นเด็กอ่ะมันใหญ่มันมีมูลค่าเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ เลือก WAX เออเลือก WAX นะครับอันนี้น่าจับตามองเนาะสำหรับ Hasbro นะครับเพราะว่า Market Cap ก็เยอะอยู่พอสมควรนะ หมื่นสามพัน ล้านนะครับผมสำหรับ บริษัทนี้นะที่ list อยู่ใน NASDAQ ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึง Funko อันนี้น่าจับตามอง Funko ทำอะไรฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะ Funko เป็นบริษัท ของเล่นนะครับผมที่ถือครองลิขสิทธิ์ตัวละครไว้มากที่สุดในโลกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนทางฝั่งตะวันตก แล้วก็การ์ตูนดิสนีย์การ์ตูนมาเวลอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห อืม ผมคิดว่ายังไงแล้วมา มาใน แว็กเนี่ยแว็กเนี่ยก็เน้นเกมกับ เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะ อันนี้น่าจับตามองนะครับผม เพราะว่าแว็กอาจจะมีอะไร ดีๆ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยากที่จะให้เขาไปศึกษา ข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาละกันนะครับ โอเค รวมถึงนะครับผมถ้าเราเข้ามาดูของทาง co-founder นะคุณวิลเลียมนะครับผม คนนี้นะก็ได้ออกมาบอกนะครับผมว่า ตอนนี้นะครับ แว็กมีอยู่ แปด ล้าน แว็ก Account นะ หลายคนก็เฮ้ยมี Account เป็นล้านก็happy แล้วใช่ไหมสำหรับโลก DeFi นะ แว็กมี แปด ล้านนะ แปด ล้านนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ารุ่นใหญ่ โหดจริงๆนะครับผมสำหรับ แว็กนะ อันนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อคิดว่า แว็กอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง ก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ใช่ financial advisor นะ ไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาเองนะครับ โอเค ถ้าเราพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเกมหรือว่า เอ็น เอฟ ที ขอมาเสริมในเรื่องเกี่ยวกับเกมอีกอันนึงแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของ ไม่ใช่เกมขออภัยครับ ก็คือโปรเจกต์ Chiliz เนาะหรือว่าเหรียญ ซี เอช แซด นั่นเองนะครับ ซึ่งเติบโตมากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าได้ launch ในเรื่องของตัว Live in Game เอ็น เอฟ ที Drop หมายถึงว่าสมมติว่าคุณเข้ามาดูเกม อันนี้เป็นเกม เอ ซี Milan นะ คือต้องบอกกันว่าทางโซเชียลเนี่ย หรือว่าเป็นเป็นโปรเจกต์หรือว่าของ Chiliz เนี่ยที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ fan token เนาะ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะ เนี่ยก็มี เอ ซี Milan นะครับผม อาร์เซนอลเฮ้ยผมเพิ่งรู้อาร์เซนอลก็มีนะ โอ้โห เริ่มที่จะมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะแอสตันวิลล่า เพียบเลยนะฮะ เพียบเลยจริงๆนะก็เนี่ย หนักเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับ Chiliz เนาะที่เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่เริ่มที่จะเข้าไปในวงการกีฬาค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่ราคาราคาพุ่งขึ้นไปเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการ เอ็น เอฟ ที drop สำหรับ live game นะหรือว่าคนที่เข้าไปดูในเกมเนี่ยเออต้องคือต้องถือสมมติถ้าคุณอยากจะได้ตัวอ่า airdrop อันเนี้ยคุณต้องคุณต้องถือเหรียญอ่าสิบ เอ ซี เอ็ม นะหรืออ่าหรือว่าเหรียญ เอ ซี Milan นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทายผลระหว่างโรม่ากับ เอ ซี Milan เนี่ยว่าจะสกอร์เท่าไหร่นะครับเนี่ยเออเราค่อยแจกน่าจับตาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันมันก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมละกันสำหรับโลก เอ็น เอฟ ที เออแจก เอ็น เอฟ ที เลยนะครับผมสำหรับคนที่ทายผลถูกอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ผมคิดว่าน่าที่จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับ ซี เอช แซด หรือว่า Chiliz นั่นเองนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของคุณรอพอเนาะหรือว่า Real Vision นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Chiliz ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เข้าไปลองดูกันได้นะที่ Real Vision นะครับ เขาก็ได้ออกมาบอกเลยนะครับผมว่า fan token มันจะใหญ่กว่า DeFi ซะอีกนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงฮะ fan token มันจะใหญ่กว่าไหมฮะหรือว่าคนที่ชื่นชอบกีฬาหรือว่าดิสนีย์แฟนๆทีมอะไรต่างๆเนี่ยเขามองว่ามันจะมีกลุ่มที่ใหญ่กว่าเกี่ยวกับการเงินอีกเอออันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คิดว่าลองลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันเนาะสำหรับทาง โซเชียลอันนี้ดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง BenQ Finance กันบ้างนะครับผมก็ ล่าสุดนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นอันดับสองรองจาก Trader Joe นะถ้าเราเข้าไปดูนี่ ที่ใช้ตัวอักษรว่า คิว ไอ นะครับผมอ่า ก็ทำอะไรครับผมสำหรับตัวโปรเจกต์นี้ก็เป็น lending นะหรือว่าการกู้ยืม นั่นเองนะครับ ซึ่งแปลกมากที่ได้เข้าไป list ใน Binance อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่ก็ถือว่าจริงเหรียญที่น่า list ก็ทำไมไม่เอาโจเข้าไป list ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าน่าจะดังกว่าแต่ คิว ไอ ได้เข้าไป list นะฮะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็ได้ได้ส่งผลให้ คิว ไอ moon อยู่พอสมควรในช่วงช่วงนี้นะครับผมแทนที่จะเป็นโจนะอ่ะโอเค ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับทาง Avalanche ด้วยเนาะรวมถึงนะครับผมสุดท้าย Kraken เตรียมที่จะ list เหรียญชิบะอินุในอาทิตย์นี้นะฮะ จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยทางหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Kraken นะครับคุณเบรนฮอฟแมนนะครับผม เขาบอกว่า feeling good about this upcoming week นะฮะก็เป็นรูป เอ่อ อ้าวปิดเดี๋ยวไปนึงนะ ลบโพสไปแล้วเหรอ ลบโพสไปแล้วนะครับผม โพสนี้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> คือถ้ามองถ้าเราพูดถึง Kraken นี่หลายคนน่าจะส่ายหัวแล้วนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะ list ใช่ไหมสำหรับชิบะนะแต่ก็ไม่ list แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะมีเรื่องอะไรดีๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงลบโพสเหมือนกันนะก็ลองเข้าไป ดูแล้วกันนะครับผมลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันนะว่า จะ list จริงหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็เอาใจช่วย ให้ list แล้วกันนะครับผมสำหรับ เหรียญ น้องหมา ชิบะนะครับ หรือว่าถ้าใครมี ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเหรียญชิบะเหรียญชิบะคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะว่าเฮ้ยจะเข้าไป list เมื่อไหร่หรือว่าใครมีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับผมสำหรับผู้คนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หรือว่าเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของเสื้อก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าจะกดเข้าไปในดูในส่วนของข้อมูล Research Content Exclusive Content ก็ขอบคุณมากที่ให้การ support กันเนาะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาน่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆกันนะครับผมก็ยังไงเข้าไปในกลุ่ม Discord กันได้เนาะแล้วก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็หรือว่าเข้าไปแชร์ข่าวสารอะไรกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆสำคัญในโลกคริปโตนะเพราะว่ามันมีเยอะซะเหลือเกินนะฮะเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันค่อนข้างเยอะเนาะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์เนาะยังไงถ้าใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเอาไปเจอกันในวันคลิปถัดไปนะครับผมคลิปถัดไปเนาะโอเคสวัสดีครับ